โอ้โห นี่แพงจริงด้วยอ่ะแพงเกินไปปะเนี่ย
ไปกลับบ้านกันจะได้ทำอาหารเย็นกินกันหิวจะแย่แล้วเนี่ย
หนูว่าวันนี้เราออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกกันดีไหม
ทำไมอ่ะปาล์มอยากกินอะไรเป็นพิเศษเหรอ
เปล่าแค่วันนี้หนูรู้สึกเหนื่อยๆอ่ะไม่อยากทำอาหารเองแล้ว
อืมมาแปลกนะเนี่ย ปกติพี่ชวนไปกินชาบูหมูกระทะปาล์มก็แต่บ่นว่าเสียดายเงินทำกินที่บ้านประหยัดกว่าไม่ใช่หรือไง
ก็เราสองคนเหนื่อยติดต่อกันมาตั้งหลายวันอาหารดีๆก็ไม่ค่อยจะได้กินน่ะหนูว่าเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่านะพี่อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่สั่งได้เลยเดี๋ยวหนูนะเลี้ยงเอง
ปาล์มพูดเองนะ
พูดแล้วจริงไป
ไปพี่จะกินให้มันจุใจไปเลย เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วอ่ะทำไมไม่เข้าไปล่ะปาล์ม
แป๊บหนึ่งสิพี่หนูขอดูราคาก่อน
จะดูทำไมล่ะก็เข้าไปดูในร้านก็ได้นี่
ก็เผื่อมันแพงมากไง โอ้โห นี่แพงจริงด้วยอ่ะแพงเกินไปปะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะไหนๆเราก็มาถึงร้านแล้วว่าอีกอย่างนานๆกินทีด้วยอ่ะนะที่อยากกินอ่ะ
แต่มันแพงกว่าเราทำกินเองตั้ง2-3 เท่าเลยนะ หนูว่าเราซื้อกลับไปทำกินเองจะถูกกว่าอีกอ่ะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเถอะเนาะ
แล้ว ไม่กินแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนแล้วกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวสิปาล์ม ทำไมร้านนี้ก็ไม่กินอีกแล้วอ่ะ
ก็แค่ขนมปังถาดอะมีอะไรน่ากินกันไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย
ขนมปังถาดอะไรล่ะปาล์มเขาเรียกพิซซ่าปาล์มนั่นมันพิซซ่า เดี๋ยวสิ จะไปไหนทำไมไม่เข้าในร้านล่ะปาล์ม
หนูแค่คิดว่ามันแบบ
นี่อย่าบอกนะว่าแค่ผัดไทยก็ยังคิดว่าแพงอ่ะ
<laughs> พี่นี่รู้ใจหนูจริงๆเลยนะ
แล้วสรุปปาล์มอยากกินอะไรล่ะเนี่ยปาล์มรอก่อน เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะปาล์มก็บอกว่าอยากไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ แต่พอไปถึงร้านที่ไรก็ข้าวออกข้าวออกทุกร้านเลยแล้วเป็นไง สุดท้ายก็ต้องไปทำกินกันเองที่บ้านอยู่ดีอ่ะ
อืม เฮ้ย ทำกินเองที่บ้านแล้วยังไงล่ะดีจะตายอยากกินรสชาติไหนก็ทำกินเองได้หมดแล้วจะนั่งกินยืนกินนอนกินก็ได้สบายจะตาย นี่ค่ะ
เออก็จริงนะ
ครับ
60 บาทครับ บอกว่าจะเลี้ยงก็ต้องจ่ายเองนะ
นี่ไงจ่ายแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถือ อ่ะ
เดี๋ยววันเนี้ยหนูจะทำแตงกวาผัดไข่ให้พี่กินนะ แล้วพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวหนูจะทำขนมปังถาดให้พี่กินด้วยดีไหม
วันนี้ปาล์มเหนื่อยมากแล้วไม่ใช่เลยไง เดี๋ยววันนี้พี่ทำอาหารเอง แต่ว่าทำไมปาล์มเรียกพิซซ่าว่า ขนมปังถาดอ่ะ
เจ๋งใช่ไหมล่ะ ก็ตอนเป็นเด็กอ่ะยายหนูเขาก็เรียกแบบนี้แหละ มันก็เลยทำให้หนูจำมาถึงตอนนี้ไง
เอ๊ะขนมปังถาดก็ขนมปังถาดไปกลับบ้านเถอะหิวละ